แผ่นรองเมาส์ไร้สารเคลือบผิว ราคาสุดคุ้มค่า คุณภาพคับแก้ว LOGA Tenchi Pro แล้วก็ LOGA Tenchi Plus LOGA แบรนด์อุปกรณ์ gaming สัญชาติไทย ร่วมมือกับ Micemod เว็บขายอุปกรณ์ gaming จากทั่วมุมโลก ด้วยความร่วมมือจากทั้งสอง จึงเกิดเป็นแผ่นรองเมาส์ LOGA X Micemod Tenchi ที่อยู่ในมือผมตอนนี้ครับ ตัวแผ่นรองเมาส์ของ Tenchi ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือ Tenchi Pro Black Edition แล้วก็รุ่น Tenchi Plus Black Edition ครับ ก็เรามาดูตัว Tenchi Pro ก่อนนะครับ ตัว Tenchi Pro เนี่ยจะมี 2 ขนาด จะมีขนาด 50 คูณ 50 เซนแล้วก็ขนาด 49 คูณ 42 เซนครับ ส่วนตัว Tenchi Plus เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ แต่ว่าขนาดที่อยู่ในมือผมตอนนี้คือขนาด 49 คูณ 42 เซนนะครับ และอีก 2 ขนาดก็จะเป็นขนาด 50 คูณ 50 เหมือน Tenchi Pro แล้วก็เป็นขนาดผืนยาวก็คือ 90 คูณ 40 เซนครับ ก็ Tenchi Pro ทั้ง 2 ขนาดนะครับ ก็ราคาก็จะเป็นตามนี้เลยครับ ส่วนรุ่น Tenchi Plus ทั้ง 3 ขนาดราคาก็จะเป็นตามนี้เลยครับผม เดี๋ยวเราลองมาแกะดูตัวแผ่นทั้ง 2 รุ่นกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้างโอเคครับ เราได้ตัวแผ่นแล้ว เฮ้ยผิวใช้ได้อยู่นะ ข้างในก็จะมีแค่ตัวแผ่นรองเมาส์แล้วก็เป็นพลาสติก ก็อันนี้จะเป็นตัว Tenchi Plus ครับ ก็ส่วนตัวนี้จะเป็น Tenchi Pro นะครับ ผมให้ทีมงานแกะมาแล้วเมื่อกี้ ก็ Tenchi Plus กับ Tenchi Pro บนพื้นผิวก็จะมีโลโก้ตรงนี้ที่ Tenchi Pro กับ Tenchi Plus มันแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ Tenchi Plus ก็จะมีชื่อบอกเลยว่าอันนี้คือ Tenchi Plus เป็นตัวบวก ส่วน Pro ก็จะเป็นโลโก้ของ LOGA กับ Micemod แล้ว 2 รุ่น Pro กับ Plus มันต่างกันยังไงใช่ไหมครับ เลือกตัวไหนดี รุ่นไหนมันดีกว่า ซื้อยังไงให้ตอบโจทย์ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้มันจะแตกต่างกันที่ฐานพื้นยางด้านหลังครับ ส่วนวัสดุอื่นๆที่จะใช้เนี่ยจะเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลย เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันทั้ง 2 ตัวนี้ว่าฐานยางเนี่ยเป็นแบบไหน แบบ Pro ก็จะใช้ฐานยางแบบโพลอนนะครับ เป็นฐานยางที่ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นครับ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะโต๊ะเนี่ยก็จะสูงกว่าฐานยางทั่วไปในท้องตลาด และทำให้ได้รับประโยชน์จากการเย็บขอบของแผ่นรองเมาส์ที่สามารถเย็บขอบต่ำกว่าพื้นผิวจริงๆได้อีกด้วย ในส่วนแบบ Plus เนี่ยยางด้านหลังจะใช้ฐานแบบ Alpha Cell Plus ทดแทนการใช้แบบโพลอน อีกทั้งยังมีการยึดเกาะที่สูงมากและราคาที่ถูกกว่าอีกด้วย
ความหนาของแผ่นรองเมาส์ รุ่น Pro จะมีความหนาอยู่ที่ 3.5 มิลลิเมตร ส่วนรุ่น Plus จะมีความหนาอยู่ที่ 4 มิลลิเมตร ต่างกันเพียงแค่ 0.5 มิลลิเมตรครับ
ตัวด้านหลังของ Tenchi Plus มันจะดูแบบเงาๆใสๆกว่า ถ้ามองแบบเป็นละเอียดละเอียดข้างหลังก็จะ ตัว Tenchi Plus เนี่ยมันจะเป็นแบบตารางสี่เหลี่ยมๆ ส่วนตัวนี้จะเป็นจุดๆ แล้วก็ด้านกว่า จากที่ลองวางเนี่ย ว่าเกาะกับโต๊ะได้ดีทั้งคู่เลยครับ เนี่ยไม่ขยับเลย ความนุ่มของแผ่นตอนกดลงไปผมรู้สึกว่ามันต่างกันนิดหน่อยนะ รู้สึกว่าอันนี้มันจะนุ่มกว่ากดลงไปได้เยอะกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่รู้สึกว่าอันนี้ กดลงได้เยอะกว่าตัว Pro ในเรื่องการเล่นถ้าเป็นคนที่กดแบบใช้แรงในการกดเมาส์เยอะๆมันอาจจะมีแรงหยุดที่เยอะกว่าตัวนี้ในการที่เรากดลงไปเยอะมันก็จะเหมือนมันเหมือนแผ่นรองเมาส์มันดูดอะเนาะไม่ได้เป็นความนุ่มที่มันเยอะเกินไปอะมันนุ่มกว่านี้มันอาจจะบางคนอาจจะไม่ชอบแต่ถ้าสมมติเป็นการเล่นเมาส์อะผมคิดว่ามันไม่น่าจะยุบลงไปขนาดนั้น เราดูความแตกต่างกันไปแล้วต่อไปเรามาดูสิ่งที่เหมือนกันของเจ้า2รุ่นนี้กันครับเนื้อผ้าบนแผ่นรองเมาส์ของทั้ง2รุ่นนี้รุ่น Pro และ Plus เนี่ยจะเหมือนกันทำจากใยผ้าดิบพิเศษที่มีความเรียบเนียนไร้สารเคลือบผิว หรือที่เรียกว่า Uncoat ซึ่งแตกต่างจากแบบเคลือบผิวหรือที่เรียกกันว่า coat ตรงที่แบบเคลือบผิวอ่ะหลังใช้ไปนานๆจะเจอปัญหาแผ่นรองเมาส์ฝืดเพราะว่าสารเคลือบผิวที่เคลือบบนแผ่นรองเมาส์เนี่ยจะค่อยๆหลุดออกเนื่องจากความชื้นและอุณหภูมิต่างๆหรือการเอาไปซักทำความสะอาดก็จะทำให้สารเคลือบผิวเนี่ยหลุดออกไปได้เช่นกันแต่ว่าแบบไร้สารเคลือบผิวนั้นจะไม่เจอปัญหานี้เลยแถมยังสามารถจะเอาไปซักทำความสะอาดได้โดยไม่ต้องกังวลว่าแผ่นรองเมาส์มันจะฝืดทั้งสองรุ่นนี้จะมีการเย็บขอบแบบ low profile นะครับก็คือเป็นการเย็บขอบที่ต่ำกว่าตัวพื้นผิวเวลาเรา ใช้งานอะแล้วเวลาเราเลื่อนเมาส์มาตรงขอบเนี้ยเราจะไม่รู้สึกว่ามันชนขอบเพราะว่ามันเป็นการเย็บขอบที่ต่ำกว่าพื้นผิวครับก็จะแบบใช้งานได้ ลื่นไหล smooth ครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทดสอบฐานยางของแผ่นรองเมาส์ทั้ง2รุ่นกันนะครับด้วยการแปะบนกระดานนี้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่า อันนี้เป็น Tenchi Pro นะครับ แปะไปเลย โอ้ดูดิ อีกอันนึงเป็น Tenchi Plus นะครับโอ้ไม่มีพื้นที่ให้กันเลย ดูดิเดี๋ยวลองดูตอนดึงออก อีกอันหนึ่ง ผมว่า Tenchi Plus อะ แผ่นยางข้างหลังอะ ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่า Tenchi Pro อีกนะ โอเคก็สอบผ่านครับ เดี๋ยวผมจะมาลองใช้แผ่นรองเมาส์ LOGA Tenchi Pro และ Tenchi Plus มาลองเล่นเกมดูนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะเป็น Tenchi Pro ขนาด 49x42 ครับ ไป ปึ๊บ ความรู้สึกแรกของผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่ช้าแล้วก็ไม่ไวเกิน มันแบบอยู่ในช่วงแบบว่า range กำลังดี บางตัวมันอาจจะแบบเป็น control หรือว่าเป็น speed ไปเลยแต่ว่า อันนี้มันก็ ไม่ได้ชัดเจน speed หรือว่า control เลยนะผมคิดว่าเป็นแบบแผ่นรองเมาส์ที่แบบ ทุกคนน่าจะใช้ได้ เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ก็ไม่เชิงผู้เล่นใหม่ดิเป็นมิตรกับหลายๆคนแล้วกันมันแบบ ใช้งานง่ายอะผมว่า นี่หัวแตก smooth ดีนะ ไม่ขัดกับแขนเลย ไม่รู้สึกสาก และที่สำคัญคือแผ่นรองเมาส์เนี้ย ไม่มีสารเคลือบผิว แล้วก็ไม่มีผลต่อความเร็วเลย เพราะมันเป็นแผ่นรองเมาส์ไม่เคลือบผิว แผ่นรองเมาส์ไม่ขยับเลยนะ แบบ ฐานมันค่อนข้างแน่นอะ โต๊ะเขย่าแทนเนี่ย ก็อันนี้เป็นแผ่นขนาด 49 คูณ 42 นะครับ พอวางบนโต๊ะมันก็ จะแบบไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะ แล้วพอผมมีอีกอันนึงเป็นขนาด 50 50 ครับ เดี๋ยวผมเอามา วางบนโต๊ะให้ดู นี่ ก็อันนี้เป็น 50 50 ขนาดใหญ่สุดของรุ่น Tenchi Pro แล้วโหพอวางปุ๊บแบบ เต็มโต๊ะอ่ะ ผมชอบแผ่นใหญ่อันนี้มากกว่านะ ผมเล่นทั้งแขนไง มันแบบพอวางแล้วมันมีพื้นที่เยอะดี โอเค เดี๋ยวผมจะลองตัวต่อไปนะครับ เป็น Tenchi Plus โอเค อันนี้เป็น Tenchi Plus ขนาด 49 คูณ 42 เหมือนกับตัว Tenchi Pro ที่ลองไปก่อนหน้านี้ ที่ไม่ใช่แผ่นใหญ่ ผมคาดหวังกับ Tenchi Plus อยู่นะ ผมคิดว่าผมน่าจะชอบ Tenchi Plus มากกว่า ราคาถูกกว่าด้วย แล้วก็ได้คุณภาพ Tenchi Pro เลย โอเค ต่างกันตรงที่อันนี้มันจะรู้สึกว่ามันกดลงไปแล้วแบบมันมีแรงหนืดหรือว่าเป็นแบบว่าที่มันยุบที่มันนุ่มอะครับ ความนุ่มของมันมัน ช่วยนิดหน่อยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันนุ่มมากเกินไป ผมชอบ Tenchi Plus มากกว่านะ มากกว่า Tenchi Pro ยิงง่ายกว่า พื้นผิวเดียวกันแต่ว่าอันนี้ให้ความรู้สึกดีกว่าสำหรับผม เนี่ยเวลาผมสเปรย์มันก็รู้สึกว่ามันต่อเนื่องมากกว่านะ แบบมันเป็นเส้นมากกว่า หัวขาด เรียบร้อย โอเคครับ feel การเล่นของผมก็จะประมาณนี้สำหรับ Tenchi Pro แล้วก็ Tenchi Plus เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปของทั้ง 2 ตัว Tenchi Pro และ Tenchi Plus กันเลยครับ ในตัวของ Plus เนี่ยจะมีราคาที่ต่ำกว่า Pro เพราะว่าใช้ฐานยางข้างหลังเนี่ยคนละชนิดกัน รุ่นของ Plus จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาด แต่ว่ารุ่น Pro เนี่ยจะมีเพียง 2 ขนาดเท่านั้น feel ความลื่นของทั้งคู่อาจจะคล้ายๆกัน เพราะว่าทำจากผ้าใยชนิดเดียวกัน แต่ความนุ่มต่างกันเล็กน้อย เพราะว่าฐานยางคนละชนิดกัน แต่ก็แตกต่างกันแค่เล็กน้อยเท่านั้น จะไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรครับ ฐานยางของรุ่น Pro เนี่ยจะมีความหนึบน้อยกว่ารุ่น Plus สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแผ่นรองเมาส์ที่หนึบๆเกาะติดกับโต๊ะ แนะนำเป็นตัวรุ่น Plus แต่ว่าถ้าชอบผิวสัมผัสที่ไม่ได้นุ่มมาก แต่ไม่ได้ต้องการความหนึบก็สามารถเลือกเป็นรุ่น Pro ก็ได้ครับครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Tenchi Pro แล้วก็ Tenchi Plus นะครับ ถ้าชอบรีวิวของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับ ว่าครั้งหน้าพวกเราจะเอาอะไรมารีวิวกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ